ขายเสื้อกับเดี๋ยวเดินรับกล่องบริจาคไปเรื่อยค่ะ
มีประมูลเลยไหมฮะ
ไม่ได้เอามา
โอ้ไม่ได้เอามาเลยเหรอครับโอ้
ประมูลนะคะ
ฮะ อะไรนะ
แกจะประมูลใช่ไหม
เปล่า จะเห็นดาราเขามีประมูล
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยว
เราใช้แรงเราใช้แรง
ได้นะครับผมก็ใครที่อยากจะช่วยนะฮะช่วยกันได้เลยนะฮะ
ค่ะ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นทางสุขาฝั่งนี้หรือว่าขายเสื้อนะครับตอนนี้ก็ของมีจำนวนจำกัดนะจะบอกให้นะฮะใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับผมก็ต้องรีบนิดนึงนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะนี่ใครยังไม่ได้บริจาคมารับบริจาคได้
ฮะ โอเค
ค่ะ ขอบคุณพี่จุ๋ยมากๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้ใครที่อยากจะบริจาคกับพี่จุ๋ยพี่จุ๋ยกำลังจะเดินถือกล่องบริจาคไปด้วยกันนะคะ
ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับ
อ้าว ยังไงคะ ลำดับต่อไป
โอเคต่อไปจินตันมอบเงินแล้วมอบเงิน
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเสื้อยืดสีขาวที่อยู่ตรงนั้นคือใครนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันอีกทีนึงนะคะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับ
สวัสดีครับ
ลูกอมขออนุญาตนะคะขออนุญาตปรบมือกับลูกอมจินตันนะคะ
จินตันนะครับผม โอ้โหมาเยอะมากเลยวันนี้
เป็นเท่าไหร่คะตัวนี้
ก็ยอดขายทั้งหมดได้ 21,000 บาท โอ้ ทางบริษัทจะมอบให้10,000เป็นทั้งหมด 30,000 โอ้
คือจริงๆแล้วบริจาคยอดบริจาคทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าบาทแล้วก็ทางบริษัทจินตันจะสมทบให้อีก 10,000 กลายเป็น 30,000 บาท
โอ้โหขอบคุณจินตันขอเสียงปรบมือดังๆนะฮะโอ้โห
ขอบคุณมากเลยต้นเป็นตัวแทนรับหน่อย
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงฮะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับ
อ๋อแจกเหรอคะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับผมโอ้โหนี่เรามาแจกด้วยนะโอ้โห
และสำหรับใครนะคะที่มาช่วยบริจาคนะคะ มีลูกอมแจกฟรีให้ด้วย
แจกหมดเลยนะฮะ
แจกได้ด้วยนะคะแจกได้ด้วย
โอเค ตอนนี้นะฮะ รับบริจาคกันไปพร้อมแล้วนักร้องก็มาแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
นักร้องมาแล้วด้วย
วงไม้ใช่ไหม
มา
ไหนใครอยากไปวงไม้ขอเสียงหน่อย
ก่อนจะมานักร้องขอนักร้องก่อนไหมนักร้องมาคุยกันก่อนนะ
ฮะ ขอมาคุยกันหน่อย
เอามาให้พี่จีนท่าลมนิดนึงนะฮะ
เลย เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
วันนี้ขอบคุณแม่มากครับขอบคุณมากจริงนะฮะ
โอ้
โอ้โห
สูงจังเลยค่ะ อ้าววันนี้ ให้ แหมวัยรุ่นแถวนั้นนะคะกรุณาห้ามใจแล้วก็ เก็บแรงไว้นิดนึง
เก็บอาการไว้นิดนึง
เก็บอาการหน่อยนะคะอย่าให้เสียจริตเกินไปกว่านี้
อย่าเพิ่งเสียใจ
ขอให้เป้ไปช่วยชวนเขามาบริจาค
เชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อยแฟนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
เชิญ ชวน
ก็ผมว่าตอนนี้คนหลายๆคนนะครับทั่วประเทศกำลังลำบากมาก
ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งเนี่ย
กำลังลำบากมากก็ น่าจะมีอีกหลายๆคนที่สบายกว่าอย่างพวกเราที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ ไหนๆเราก็สบายแล้วก็ช่วยเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆที่ลำบากอยู่ได้สบายด้วยแล้วกันตอนนี้เขาโดนน้ำท่วมโดนอะไรไปหลายๆอย่างก็สูญเสียไปนะครับบางคนหายไปทั้งบ้าน
อืม
ครับก็คนที่กำลัง
อาหารก็ไม่มีจะกินนะฮะ
อะไรที่เราช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือนะครับเงินบางส่วนเล็กๆน้อยๆของคุณที่มีอยู่ตอนนี้บางทีมันอาจจะไปทำให้มันกลายเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ของเขาในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับช่วยกันครับ
โอ้โห
แล้วก่อนหน้านี้ได้ไปออกไปลงพื้นที่ไปช่วยมั้งไหมคะ
พยายามจะติดต่อกับเพื่อนๆผมแล้วก็พี่ๆผมหลายๆคนพี่โจโจวี่บอยไปบินล่ม
อ้าว
ครับ ก็มีโอกาสได้คุยทางทวิตเตอร์ตลอดก็เช็คกันตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็น พี่เปิ้ลนาครนะครับเขาก็เอาทีมเจสกีไปช่วยพี่เจเจตรินก็เอาทีมไปช่วยคือตอนนี้หลายๆคนที่เรารู้จักก็พยายามจะไปช่วยกันตลอด
ทุกคนช่วยหมดนะได้ข่าวว่าวันที่30ก็จะมีงานอีกใช่ไหมไมค์
ใช่ครับ
ที่ไหนฮะ
เราคือจริงๆแล้วผมยังไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ยังได้งานอยู่แต่ว่า
โอเค
อ๋อ
มันยังมันน้ำท่วมอยู่ที่
รอติดตามข่าวทางทวิตเตอร์หรืออะไรก็ได้ค่ะ
ได้งั้นติดตามข่าวสารแล้วกันนะฮะโอเคตอนนี้วงวายพร้อมหรือยังฮะจะต้องเซตก่อน
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ได้เป็นครับเลย
มีข่าวเพิ่มหมอชื่ออะไร
มีข่าวเพิ่มมีข่าวเพิ่ม
ข่าวเพิ่มนะคะมีดาราแบบว่าศิลปินหลายๆคนที่อาจจะแบบว่ามาไม่ได้ไม่สะดวกนะ
ยังไง
แต่เขาฝากเงินมาทำบุญนะ
โอ้
คุณประดาชนะสอนนะคะบริจาคส่วนตัวมาด้วยนะคะ 3,000 บาทนะคะเอาไปเลย นะคะพี่อมรินทร์กับครอบครัวก็มาแต่ว่าฝนมาเนี่ยก็หอมลูกหนีก่อน
เดี๋ยวน้องไม่สบาย
เดี๋ยวลูกไม่สบายนะคะก็บริจาคมาด้วยนะคะแล้วก็พี่ปิ่นกับลูกๆมาเหมือนกันนะคะปรบมือให้กับหลายๆครอบครัวแล้วก็พี่กระแตด้วยนะคะ
โอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีค่ายไม่มีสังกัดไม่มีอะไรกันแล้ว
ไม่มีละ
มีแต่ใจมาอย่างเดียวนะคะทุกคนมาร่วมกันหมดเลยนะคะ
คนมาด้วยใจจริงๆ
อย่างวันนี้วงไม้เนี่ยมาปุ๊บมีเพลงมาฝากเราเยอะไหมทุกคนมารอ
โอ้โหทุกคนมารอเลยนะจริงๆ
เราจะได้ฟังเพลงฮิตของเขาไหม
ไม่ฟังครับ
วันนี้เป้บอกว่าเพื่องานนี้เต็มที่
เต็มที่แล้วใช่ไหม
ยาวไปเลยยาวไปจัดยาวไป
ถึง 2
โอ้ยจริงเหรอเนี่ย
ได้ที่สุดเรามีสองสามทุ่มไม่ใช่เหรอ
ไหนจะดูเนี่ยดู
ต้องเตรียมความเหมาะสมเพราะเดี๋ยวถ้าฝนฟ้าตกเดี๋ยวทุกคนจะไม่สบาย
ดีกว่า
เดี๋ยวไม่มีแรงไปช่วยน้ำท่วมกัน
เดี๋ยวจะให้เป้ไปเตรียมตัวกับวงก่อนไหม
ได้เลยเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้
ขอบคุณเป้ครับขอบคุณเป้ครับ
โอ้ นี่วันนี้เนาะมากมาย
วันนี้รู้สึกดีใจมากจริงอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างแฟนคลับก็อยู่ตลอดแฟนคลับต้าน
ถือป้ายให้อยู่อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
ประมูลด้วยประมูลด้วย ไม่เกี่ยว
ดีใจนะคะที่แฟนคลับของต้นเป็นวัยรุ่นแย่ๆของต้นเนี่ยยังเรียกสติกลับมาได้
ครับผม
หลังจากที่ไปวงใหม่ลงไป ยังไม่เสียจริตกันไปนะคะดีใจมากจริงดีใจมากจริง
นั่นน่ะสิ วันนี้ให้ต้นพูดถึงความรู้สึกนิดนึงแล้วกันในฐานะที่เป็นหัวเรือด้วยนะ
จริงๆเนี่ย
หัวเรือหนึ่งเลย
ผมไม่อยากพูดอย่างนั้นเลยเพราะว่าคือเราเป็นแค่ช่วยกันต้นคิดขึ้นมาแต่ว่าผมคนเดียวผมทำงานที่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีพี่ๆทุกคนช่วยกันไม่มีดาราศิลปินที่เราติดต่อไปและทุกคนพร้อมใจกันช่วยกันนะครับผม
ใช่ ถูกต้อง ใช่
ขอบคุณวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับดาราศิลปินทุกท่านนะครับทุกค่ายเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักข่าวก็มาช่วยทำงานกันเต็มที่
นะ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนวันนี้นะฮะ
ใช่ เยี่ยมให้พวกเขากันหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือพี่เขาหน่อยฮะ วันนี้ทุกคนมาช่วยกันหมดรวมถึง
นี่
เวทีแห่งนี้แล้วก็
ใช่วงดนตรีที่น่ารักของเรา
วงดนตรีด้วยนะฮะคือทุกคน
นี่ วันนี้เยอะมาก
มาด้วยใจจริงๆ
อ่ะไม่ว่าจะเป็นเราพูดถึงเขาหน่อยแล้วกันนะตั้งแต่วันที่โซ
พี่โซ
ลาซิซ่า
อาทิตย์ น้องปอ
น้องเอฟ 7นะคะแล้วก็มีใครอีก
น้อง F7 อาร์ตกับปลาทอง KPN
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เดอะสตาร์ก็มา
สตาร์นิวแอปเปิลซิลวี่น้องแฟนโอ้โหสวยจัง
นี่
โอ้โหคนใส่หมวกนี้แน่ๆเลยใช่ค่ะพี่ฮะ
ใครอีก ขาวขาวขาวหล่อขาวขาวตีตี
ขาวๆ
ตีตี
ใครวะเอาพี่พี่ โอ้ดีนะ
ไปอีกเมื่อกี้ RS
น้องเชน้องเช อยากให้จริงพูดชื่อได้คล่องกว่านี้นะคะขอสักพันหนึ่งแล้วกัน
ได้
เราเล่น
เรื่อยๆได้เรื่อยๆเลย
นี่พี่นิววงศกร
พี่นิววงศกร
วงศกรมา
พี่จุ๋ยมาแล้วยังไปรับกล่องอยู่เลย
โอ้โห
น่ารักมากพี่เชียร์ที่คอด้วยนะโอ้โหเข้ามา
นี่นะคะ
พี่จีน AF ก็มา
จะบอก สุดยอดนะ
คนเนี้ยสุดยอดเลยอ่ะ
ใช่ไหม
พี่ก็ว่าพี่ชอบเขามานานแล้ว
จริงเหรอคะพี่
จริง ต่อไปพี่ต้อล วันธงชัยก็มา เดี๋ยว ไปอันนี้ชะนีให้มันเน่าใช่ไหม ยังไงหรือยังไง
ไม่เกี่ยว น้องมาช่วยกันหมด
คือหลังจากนั้นก็จะตัดรายได้ส่วนหนึ่งไป
อยากจะรู้ว่าไอ้เรื่องต้นกับเชียร์คิดยังไงถึงได้มาทำตรงนี้ขึ้นมาคิดกันยังไงเนี่ย
นึกว่าคิดยังไงถึงเอาพี่มายืนตรงนี้
นั่นน่ะสิลงไปเลย
ไม่เกี่ยว
คิดถูกแล้ว
ถ้าไม่มีพี่จีนงานนี้มันเดินมาถึงตรงนี้ไม่ได้นะบอก
เพราะว่าด้วยขาอันแข็งแรงของพี่ทุกคนเลยเดินไป
พี่แบกคนขึ้นมาอย่างนี้
เดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะยังไงคุยกันยังไง คุยยังไงเกิดวันนี้
คือจริงๆเนี่ยเรามีการคุยกันมาก่อนบอกว่าช่วงนี้คือเราดูทีวีเราดูจากข่าวเนี่ยที่ผ่านมาในช่วงนี้มันแย่มากๆน้ำท่วมบางทีท่วมเกือบทั้งจังหวัดเลยแล้วเราดูแล้วว่าแบบเฮ้ยเราน่าจะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ถูกต้องคือเดิมทีเริ่มแรกเราคิดว่าเราจะไปกันเองแต่ว่าปัญหามันใหญ่ขึ้น
ใช่
แล้วก็คือเราคิดว่ากำลังใจเนี่ยคือถ้าส่งไปเป็นก้อนที่ใหญ่เนี่ยมันจะมีคุณค่า
ถูกถ้าเราเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อของเองมันก็อาจจะได้นิดเดียวเราก็เลยรู้โอเคงั้นเราชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรามาไหมเพื่อนๆดาราเพื่อนๆพี่ๆนักข่าวที่รู้จักมาช่วยกันก็เลยกลายเป็นงานนี้ขึ้นมานะฮะ
และที่สำคัญก็คือเป็นความร่วมมือถ้าเนี่ยเกิดจากต้นกับแฟนคลับหรือว่าอย่างใครก็ตามที่พี่น้องๆที่ผ่านไปผ่านมา
ครับผม
มันก็จะยิ่งเป็นเหมือนเป็น
ทุกคน
ที่ใหญ่
นะฮะเพราะว่าภายใต้คอนเซ็ปต์วันนี้ของเราคือกองกำลังมดน้อยนะฮะ ฉะนั้นมดน้อยเนี่ยจริงๆมันตัวมันเล็กนะมดน่ะ
นิดเดียว
นิดเดียวทำอะไรไม่ได้มากมายนะฮะถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเรารวมมือกันแล้วนะเราร่วมมือกัน
มันจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้
จับมือกันไว้นะฮะเราจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้มากมายเลยทีเดียว
นี่
มากมาก
มากมายขนาดไหนเดี๋ยวอ่านยอดตอนนี้ให้ฟัง
เฮ้ยอยากรู้แล้ว
โอ้โหนี่เราอัปเดตทุกวินาทีเลยนะเนี่ย
พร้อมกันเราอัปเดตกันอ้าว1 2 3 250,149
250,149 บาท
แต่ว่าบอกว่าเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วยังอยู่ที่ 20,000 อยู่เลยนะ
ขึ้นมาเร็วมากจริงเหรอพี่แสดงว่าเดี๋ยวก่อน
ไวไปใช่ไหม
เมื่อเช้าได้คนละ10 บาทใช่ไหม นี่นะคะแล้วก็สำหรับข่าวสารตอนนี้ก็คือว่าอย่างเสื้อที่พวกเราใส่อยู่
เยอะมากเยอะมาก
ครับ
วันนี้อาจจะไม่สะดวกที่ว่าเรื่องเวลาเรื่องอะไรอาจจะขายได้ยังไม่หมดแต่ว่าใครที่สนใจติดต่อแล้วก็ดูรายละเอียดได้ในรายการคันปาก นะคะก็ดูได้เลยเดี๋ยวจะมีขึ้นในทุกเช้า
เฟซบุ๊กทวิตเตอร์เชียร์นี่จะอัปเดตตลอดนะฮะ
แอคเชียร์นี่อย่าเพิ่งรำคาญนะตอนนี้จะช่วยเรื่องน้ำท่วมกัน
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยนะคะ
นะคะ
ผมอันนั้นไม่ใช่ถังขยะนะฮะ
หลายคนอาจจะตกใจว่าแล้วทางซ้ายมือของเรานี่บริจาคได้ด้วยหรือเปล่า
ได้
คืออะไรอันนี้คืออะไรตอน
อันนี้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราจะทำเหมือนกันคือเราจะทำเป็นสุขาเพราะว่าตอนนี้คือเดือดร้อนมากไม่ว่าจะเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการเข้าห้องน้ำห้องท่านี่คือลำบากมากจริงเราก็เลยทำสุขาแบบว่าเราทำกันง่ายๆใช้เก้าอี้ใช้ถุงยางมาทำเองนะฮะช่วยกันตกตัวละไม่กี่บาทนะฮะฉะนั้นใครที่อยากจะช่วยเรื่องทางด้านสุขานะฮะก็เอามาหยอดเงินตรงนี้ได้เลย
ห้องน้ำ
แต่ใช้งานได้เพราะเมื่อตอนเย็นเราให้แท็บ AF ของเรา 1 2 3 โซนนั่งแล้ว
เรากระโดดแล้วนั่งลงไปพังไปแล้วตัวหนึ่งนะคะอ๋อไม่พังไม่พัง
นั่งเลยฮะ ไม่พังไม่พัง
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
โอเค
นี่นะ ก็ยังไงแล้วก็ลองดูแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆไม่ต้องเป็นกองกำลังมดน้อยเราก็ได้
ลอง ดู ครับ
ทุกช่องทางไม่ว่าจะทางไหนช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย
ใช่จะเป็นกองน้องหนอนหรือกองกระจูแมลงสาบหรืออะไรได้หมดนะคะกิ้งกือเรารับหมด
ไอ้แมงสาบนี่ดูไม่ต้องบริจาคนะ
โอเค
ไม่น่านะ
โอเค
ได้หมดเลยทุกช่องทางเลยตอนนี้
ใช่แล้วช่วยกันช่วยกันเนาะ
เพราะ ยังไงปลายทางก็เหมือนกัน
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันเราเป็นใจมาช่วยคนกลุ่มเดียวกันนะคะที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะคะ